เรื่องโควิด สิบเก้า นะคะเราต่อไปที่อาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะดีขึ้นตามลำดับนะคะล่าสุดรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์ เจียรกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคของศิริราชพยาบาลเปิดเผยนะคะว่า หลังจากที่นำท่านผู้ว่าออกจาก ไอ ซี ยู โควิดอาการค่อยๆดีขึ้นจนรู้สึกตัวและขยับตัวได้มีการใช้ดนตรีบำบัดซึ่งท่านก็แสดงอาการเมื่อดนตรีคร่อมจังหวะ วันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะเป็นครั้งแรกที่หายใจได้เองโดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ภรรยาท่านผู้ว่าซื้อ iPad มาให้เขียนในการสื่อสารนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษถ้ามี iPad เนี่ยท่านจะได้พิมพ์นะคะต่อมาวันศุกร์ค่ะสามารถพยุงลงยืนข้างเตียงได้ในช่วงเวลาสั้นๆหลังจากนั้นวันเสาร์ค่ะนี่คือลายมือของท่านผู้ว่าสมุทรสาครนะคะท่านกลับมาเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายที่ท่านถนัดเขียนชื่อตัวเองวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีแล้วก็เขียนชื่อคุณหมอเจ้าของไข้คุณหมอนิธิพัฒน์ เนี่ยค่ะ อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะท่านเองเนี่ยเป็นนักดนตรีเก่าทางทีมแพทย์ของศิริราชก็ได้ใช้ดนตรีบำบัดแล้วก็ให้ท่านเขย่าเหมือนไข่ เอ็กเชคเกอร์ที่ข้างในจะมีเม็ดๆอยู่ข้างในแล้วก็เป็นเสียงอะค่ะ ท่านก็จะเขย่าให้จังหวะนะคะเวลาที่นักดนตรีนักร้องร้องคล่อมจังหวะเนี่ยท่านแสดงอาการเลยนั่นหมายความว่าสมองของท่านทำงานได้อย่างดี นี่เป็นภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะตอนนั้นท่านผู้ว่าเล่นดนตรีกับวงโฟกซองเพื่อชีวิตชื่อว่าวงกอไผ่ท่านเป็นมือกีตาร์ที่นั่งอยู่นะคะเอามือเท้าคางเนี่ยค่ะท่านผู้ว่าปู เพลงดังของท่านก็คือสาวพาณิชย์ค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาฟังนะคะ
สมัยจะไปไหนกัน
สาวพาณิชย์
ใช่ครับ
หรือเธอ ยินข่าวมาจากเพื่อนเกลอ
ค่ะอ๋อมีใช่ไหมคะ
ยินข่าวมาจากเพื่อนเกลอว่าเธอเนาะเธอนั้นเป็นสาวพาณิชย์
อืม
สาว
อืม
นะฮะ
พาณิชย์
ค่ะ
เป็นเพลงดักอายุ
<laughs>
ข้างในผมเคยได้ยินก็เดียน
อ๋อ
อายุก็คงจะใกล้ๆท่านผู้ว่า
ค่ะ
นี่นะฮะขอให้หายเร็วๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแต่เมื่อกี้พูดถึง
ค่ะ อืม
ไวรัสที่เป็นของแอฟริกาน่ากลัวเนอะ
อืม ค่ะแพร่ได้เร็วกว่าจากข้อมูลที่มีนะตอนนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถจะควบคุมพื้นที่ได้ก็คือมีแค่คนเดียวเท่านั้นเองไม่มีคนอื่นติดสายพันธุ์นี้
ครับ ก็โคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด ก็จริงๆแล้วก็มีมาโอ้โหเป็นหลายสิบปีห้าสิบกว่าปีมั้ง
อืม
นะฮะก็มี เจ็ดแปด
ค่ะ
สายพันธุ์นะครับ ก็อย่างเช่นเมอร์ซานี่ก็ถือว่าเป็นโคโรนาไวรัสเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยแหละฮะโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือโคโรนาไวรัส
อืม
ตอนนี้มันก็เริ่มพัฒนาตัวเองนะครับบางทีก็บอกว่ามันต้องอยู่กับคนให้ได้เพื่อมันจะได้มีชีวิตอยู่ร่วมกับคน
ค่ะ พัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
ค่ะ
บางทีมันพัฒนาผิดเพี้ยนไปมันก็จะไปทำให้มันรุนแรงมากขึ้น
อืม
ก็เป็นไปได้อีก นี่แหละครับ มันมีชีวิต
ค่ะ
นะ